ภาคสามเข้าสู่เข้าการฉายเฉย การรบครั้งยิ่งใหญ่ถึงแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน ตอนนี้เราต้อง บอก เรากำลังสู้ zombie กำลังจะบุกมาครั้งใหญ่ ตอนนี้เขากำลังมา เดี๋ยวไม่ช้า เราเตรียมปืนไว้เลย ปืนอะไรเหรอ ว้า โอเค เอา ดูยังมัน ฮึงยังไงมันมาแล้ว ไอ้เนื้อมนุษย์ เนื้อมนุษย์ เจอกันดิ รถไป ไปหน่อย ว่าและช่องจัน ด้วยกันสองคน เดี๋ยวพี่นะ ปักกาลัง น้องเจ้า สองคน ช่องจำด้วยกันสอง zombie บอสเกิดเฮ้ยนายเฮ้ยเดี๋ยวกัน เฮ้ยนายให้ฉันหน่อยดิอืมอืมเดี๋ยวฉันมานะ อืมเอา เฮ้ย zombie ยังตึง ปึง เอ็ม เฮ้ยอะไรเนี่ย จะกิน ค่อยๆ โอ้มัน ลกลกไป ไม่ อี พี สามแพ้นะ แค่สองจุดห้า นี่สองจุดห้ามั้ง นานกว่านี้ อย่างน้อยเจ้านี่จะตาย เออ หมาแล้วกูสปอย ไปตั้งเอาใหม่ ฉันอะ zombie โอ้ ต้องรอดไม่งั้นฉันไม่ต้อง อ๋อลอยปืนเร็วและนี่ก็คือ ที่สามารถฆ่าได้ โคตรหลายนัดเลย วันละช่องซ้ำ ตอนนี้ ตัดภาพมา ทุกคนตอนนี้เราต้องเดินทางไปที่สนามรบที่นี่ที่มีจุดการมี zombie บุกดีไง เพียบเลยเนี่ยเออ นี่ไง นี่ไงเทนี่แหละ ไป เดิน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  ทางไป นี่ไงตัว zombie โดดกระโดดลบชุดชุดชุดอ๋ออ้าววันนั้น กระหน่ำทหารโดนเลย จุ๊บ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 นี่ เฮ้ยนายนายนายเป็นไรเนี่ยเอออะไรเนี่ยแค่ใครเนี่ยทหาร นายอะใคร ยุบมือลั่นนายจะยิงฉันอ๋อแขนมันบิดนายก็ดูแขนฉัน ฉันจะวางปืน คุณจะเวลาคลิปนี้ไว้ก่อนคุณว่าเขาจะรอดไหม นายเรียบร้อย แตก เขาไม่รอด เดี๋ยวช่วยด้วย แตกซะแล้ว ห้ามตายเพราะตายต้องตื่น ไอ้นี่เน่าที่แล้ว เราต้องชุบชีวิตไอ้นี่ ทั้งหมดก็เพราะยาวิเศษและก็เพื่อผมกลับมาเป็นปกติเย้เพื่อนผมกลับมาเป็นปกติแล้ว อ้าว ฮะ โอเค มาครับ โอ้ยนายรอดด้วยเหรอเนี่ย ขอแสดงความยินดีกับพวกเจ้าด้วย ยินดีอะบ้ายินดีบ้าอะไรอะเกือบตาย ดีนะที่มาช่วยทัน เออแล้วยานี่มันมาจากไหนวะเนี่ย โอเค โอเค เออ แล้วฉัน เฮ้ย เฮ้ยมือกูติดอ่ะ ไอ้เขียว เจาะคอ <laughs> ฉันแหละเป็น zombie ไป ไปละ ฉันจะยึดครองโลกนี่ เฮ้ยทำไมตอนนี้หัวหน้าเรา ขอบใจที่ให้โอกาส ละ ขอขอคอเลยอะ มันไกลมากเลยนะ เยียบเลย ยอดเราเดินไปตรงนั้นกันไหม พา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  ไม่ใช่หัวหน้าเราตาย ใช่หัวหน้าเราตาย แล้วแกใครนั่นน่ะแล้วนี่มันใคร นั่นมัน zombie ร่าง นี่มัน zombie ร่างเอาจริงนี่นะ ใช่ไหม เร็ว no ฮ่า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 ฉันคือ zombie ร่างเอาจริง เข้ามา come on no ไม่ ฉันไม่มีอาวุธฉันจะสู้แกได้ไง ก็มากันมัดเดียวเนี่ยหน้าแกตายหน้า ไม่เข้าไปบวกเลยล่ะ หัวหน้าแกตายแล้วนะ เลือด หนาวเหรอ หนาว หนาวเข้าไป ใครเปิด แค่ฉันแหละของจริงไม่ได้นะ เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย โอ้โอเค ใส่น่าจะรอดแล้ว ไปช่วย แบะ เออคน สี่คนเลย ที่เนี่ย ของมันก็เน่าอีกแล้ว กลับ เออฉันไม่ต้องฝึกแล้วกลับบ้านดีกว่าว่าไปดีกว่าไปละกลับบ้านแล้วไม่ฝึกแล้วขี้เกียจฝึกแล้ว เอ้า ต่อแล้วนี่ บ้านดีกว่า ไปละ